สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Gold Focus ครับซึ่งวันนี้ สัญญาณไม่ค่อยดีนักนะครับทางทีมงานก็อัดเป็นคลิปวิดีโอมาแทนนะครับซึ่งโดยภาพรวมครับตลาดทองคำเมื่อวานนี้นะครับเป็นลักษณะของ Yo-Yo Effect เลยนะฮะเพราะว่ามีการปรับตัวขึ้นทะลุ 1,815 เหรียญนะครับก่อนที่จะขึ้นไปบริเวณ 1,831 และทุบกลับมาทันทีที่บริเวณเดิมที่ 1,800 กับ 10 เหรียญนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เป็นการที่ขึ้นและทุบอย่างรวดเร็วนะฮะท่านใดไม่ทันก็จะแบบว่าตกใจนิดนึงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมขึ้นแล้วลงเร็วจังนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ฮะเกิดจากในส่วนของเมื่อวานนี้นะครับมีการประกาศตัวเลข ADP Non-Farm นะฮะหรือว่าการจ้างงานนะฮะที่สำรวจโดยภาคเอกชนนั่นเองนะฮะการจ้างงานที่สำรวจโดยภาคเอกชนนะฮะออกมาปรับตัวแย่ลงเยอะนะครับจากคาดการณ์ว่าจะดีขึ้นนะฮะทำให้ภาพรวมมีแรงซื้อทองขึ้นไปอย่างรวดเร็วฮะจากบริเวณโซน 1,815 ถึงบริเวณโซน 1,831 เหรียญฮะ แต่กันนั้นนะฮะช่วงเวลาประมาณสัก 3 ทุ่มบ้านเราฮะ มีการประกาศตัวเลข PMI นะครับเป็น Service PMI ภาคบริการนะฮะออกมาปรับตัวดีขึ้นฮะแต่ดีมากเป็นประวัติการณ์เลยนะฮะทำให้ภาพรวมเนี่ยราคาทองคำมีการปรับตัวลดลงมาในช่วงหนึ่งนะฮะจากนั้นปุ๊บก็มีข่าวเรื่องเกี่ยวกับรองประธานเฟดนะฮะออกมาให้มุมมองว่า เขาคาดการณ์ว่าเฟดน่าจะมีการลด QE นะฮะ ลด QE ในช่วงปลายปีนะฮะถ้าเกิดตัวเลขเศรษฐกิจออกมาดีนะฮะเขาคาดการณ์ว่าเขาจะผลักดันให้เฟดลด QE ในช่วงปลายปีนี้นะฮะทำให้ภาพรวมครับค่าเงินดอลลาร์อินเด็กซ์นะฮะมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วและกดดันให้ทองคำมีการปรับตัวร่วงมาบริเวณโซน 1,810 เหรียญเมื่อคืนนี้นะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของเมื่อคืนนะฮะ แล้วก็ sentiment นี้นะฮะทำให้ภาพรวมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า dollar index นะครับยังคงปรับตัวขึ้นอยู่เรื่อยๆนะฮะขณะที่ในส่วนของทองคำเนี่ยมีแรงเทขายลงมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลยนะฮะ ในส่วนของภาพรวม ในส่วนของตัว bond yield ครับเมื่อวานนี้ ในช่วงที่ตัวเลขการจ้างงานออกเนี่ย bond yield มีการปรับตัวร่วงลงไปบริเวณโซน 1.13% นะฮะ 1.13% ซึ่งก็ เป็นบริเวณโซน low เดิมเลยนะฮะ ที่เขาเคยทำไว้ใกล้ๆกันนะฮะก่อนที่จะมีการดีดกลับขึ้นมาบริเวณ 1.21% ซึ่งพอดีดกลับขึ้นมาปุ๊บเราก็เริ่มชะลอตัวนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในช่วงของเมื่อคืนนี้นะฮะแต่โดยภาพรวมแล้วเราจะเห็นว่า bond yield ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะฮะขณะที่ในส่วนของตัวอื่นๆอย่างเช่นดาวโจนส์นะฮะในช่วงแรกมีการประกาศตัวเลขก็มีการทิ้งลงมาแรงเลยนะฮะหรือว่าในช่วงของตัวที่มีการประกาศเรื่องการลด QE นะฮะดาวโจนส์ก็มีการร่วงลงมาค่อนข้างหนักแล้วก็ Bitcoin ครับเมื่อคืนนี้ Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นมานะฮะ test บริเวณโซนใกล้ๆ 40,000 นะฮะ แล้วก็เริ่มทรงตัวอยู่ต้องดูกันต่อว่าจะยังไงนะเราภาพรวมแล้วยังเป็นในเชิงบวกมากกว่านะฮะขณะที่ดอลลาร์ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอดติดเชื้อในประเทศที่มากขึ้นนะฮะหรือว่า ยอดติดเชื้อในประเทศที่ยังคงหลัก 20,000 อยู่นะฮะทำให้ภาพรวมนะฮะค่าเงินบาทในเช้านี้นะฮะ ยังคงปรับตัวอ่อนค่าต่อนะฮะโดยเช้านี้เงินบาทขึ้นมาบริเวณโซน 33.14 โดยประมาณนะฮะขณะที่ในส่วนของตัวน้ำมัน <coughs> ซึ่ง โดยภาพรวมแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้หลุดโลบริเวณโซน 69 นะครับ rebound ไปบริเวณโซน 70.5 ไม่ผ่าน ภาพรวมเริ่มชะลอต้องไปดูกันว่า bottom บริเวณโซน 67.5 จะหลุดไหม ถ้าหลุดอาจจะไปเจอกันบริเวณโซน 67 แต่ถ้าไม่หลุดจะ rebound กลับขึ้นไป 69 ก่อนนะฮะแต่ภาพรวม sentiment ยังอยู่ในลักษณะของ ขาลงนะฮะเพราะนั้น rebound ไปไม่ผ่านอาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการ short นะฮะการที่พวกค่าเงิน ดอลลาร์มีการปรับตัววิ่งขึ้นมาก็กดดันให้สกุลเงินนะครับปอนด์สเตอร์ลิงและ EU นะฮะให้ปรับตัวร่วงลงมาเมื่อคืนนี้แต่ว่า <coughs> การร่วงลงมาดูเหมือน จะเริ่มเข้าสู่รอบของการ rebound แล้วเพราะนั้นวันนี้ถ้ายูโรและปอนด์ไม่หลุด low เดิมครับภาพรวมมีโอกาส rebound ขึ้นได้ต่อ เราไปดูดอลลาร์นิดนึงครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเมื่อคืนนี้นะฮะ ในเชิงเทคนิคโดยภาพรวมครับดอลลาร์ก่อนหน้านี้นะฮะเขามีการร่วงลงมาแล้วก็ <coughs> ฟอร์มลักษณะของ downtrend channel line ไว้นะฮะ ซึ่ง การปรับตัวขึ้นมาในช่วงของวันนี้นะครับยังคงอยู่ในลักษณะของรอบของการ rebound อยู่นะฮะแต่ว่าถ้า dollar index นะฮะ มีการสามารถทะลุบริเวณโซนจุดที่เป็นแนวต้านสำคัญครับบริเวณ 92.50 ขึ้นมาได้เนี่ย ภาพรวมจะเริ่ม confirm สัญญาณการไปต่อนะฮะหมายความว่าดอลลาร์จะมีโอกาสในการปรับตัวขึ้นต่อและแนวต้านของเขาก็คือบริเวณโซน 92.7 แต่ถ้าวันนี้นะครับเริ่มมีการชะลอจนหลุดบริเวณ 92 ลงไปนะฮะ ภาพรวมจะเริ่ม confirm สัญญาณการพักตัวต่อฮะบ่งบอกว่าที่ขึ้นมาก็เป็นเพียงแค่ technical rebound เฉยๆนะฮะเพราะนั้นวันนี้จับตาดู 2 จุดให้ดีครับ 92.5 ถึง 92 ครับว่าจะวิ่งไปทางใดฮะขณะที่คืนนี้จะมีตัวเลข unemployment claim ประมาณช่วงทุ่มครึ่งครับคาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นนะฮะให้ดีขึ้นจริงทองก็จะเป็นลบต่อทองนะฮะขณะที่ภาพรวม Time Frame Day ครับใน Daily Chart เนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้ค่อนข้างแกว่งนะฮะเป็นลักษณะแท่งเข็มนะฮะแต่ยังดีที่กลับมาปิดในเชิงบวกได้นะครับทำให้ sentiment โดยรวมเนี่ยถือว่ายังดีอยู่นะฮะบริเวณตรงนี้จะเป็นจุดสำคัญนักลงทุนหลายท่านจะสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไม 1,830 เนี่ยไม่ผ่านสักทีนึงนะมีอะไรนะฮะ นี่ก่อนเรียนอย่างนี้เลยฮะ บริเวณตรงนี้เป็นลักษณะของรูปแบบ pattern double bottom ใน time frame day นะฮะ อันที่1นะฮะก็เรียกว่า 1 ก็คือเป็นลักษณะของ double bottom นะฮะ บริเวณตรงนี้นะฮะ เป็นลักษณะ double bottom ก็คือรูปตัว W นั่นเองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเบรกเนี่ยจะชี้เป้าไปได้ไกลมาก อันที่2ครับ บริเวณตรงเนี้ย1,830เนี่ย เป็นบริเวณโซนแนวต้านเส้น downtrend line พอดีนะฮะ เป็นลักษณะของ downtrend line พอดีนะฮะ downtrend line พอดี เพราะนั้นคือบริเวณนี้เลยเป็นจุดสำคัญที่เป็นจุดที่ค่อนข้างท้าทายนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนั่นคือว่า เรายังไม่เห็นการชะลอตัวหรือว่าการปรับตัวลดลงอย่างเด่นชัดของราคานะฮะ แถมในปัจจุบันเนี่ยฟอร์มตัวลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นลักษณะรูปแบบหนึ่งในเชิงของเทคนิคนะฮะ เราเรียกว่าเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมที่มีลักษณะของป้านบน หรือเราเรียกลักษณะนี้ว่าเป็นลักษณะของรูปแบบของสามเหลี่ยม ascending triangle นั่นเองนะฮะ หรือจะเป็นลักษณะของตัว double bottom ก็ได้นะฮะ เป็นลักษณะนี้ที่ราคากำลังฟอร์มอยู่ โดยจุดสำคัญก็คือว่าบริเวณโซน 1,800 และบริเวณ 1,790 เนี่ยจะต้องไม่หลุด ถ้าไม่หลุด 2 จุดนี้เนี่ย โอกาสที่จะเกิด pattern รูปแบบที่ 1 หรือ 2 มีค่อนข้างสูง เราจะวิ่งไปต่อนะฮะ แต่ถ้าเกิดหลุดบริเวณโซนนี้ลงไปนะฮะ สัญญาณทั้งหมดก็จะเป็น false ทันทีนะฮะ เพราะนั้นคือรูปแบบราคาในตอนนี้ดูเหมือนกำลังเริ่มฟอร์มอยู่ แต่ว่ากำลังรอสัญญาณที่ confirm ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เพราะนั้นในช่วงนี้จะเริ่มเข้าสู่ช่วงของการเข้มข้นละ อีกสิ่งหนึ่งก็คือการร้อยเรียงตัวบริเวณโซนเส้นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปเนี่ย ปัจจุบันนี้ราคายังทำได้ดีนะฮะ ยังทำได้ดี ยังคงยืนเหนือได้นะฮะ แต่ต้องยอมรับว่าบริเวณโซนใกล้ๆตรงจุดเนี้ยเป็นจุดสำคัญ แต่สิ่งที่วิทยากรเห็นแล้วเรียนว่าตอนนี้ดูเหมือนจะใกล้ระเบิดเต็มทีนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เส้นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปฮะเริ่มกลับมากองอีกครั้งหนึ่งแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่หนาแน่นนะฮะ มักตามมาด้วยการเหวี่ยงที่ค่อนข้างแรงไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นก่อนนี้นะฮะที่ราคาเส้นค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปมามัดรวมกันนะฮะก่อนที่มีการระเบิดขึ้นอย่างแรงนะฮะ เพราะฉะนั้นบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นอีกจุดจุดหนึ่งเช่นเดียวกันที่น่าสนใจนะฮะวันนั้นวิทยากรคาดว่าใกล้ละ ใกล้เต็มทีแล้วนะฮะ จุดเบรกหลักๆของเขาก็คือบริเวณโซน 1,833 กับบริเวณ 1790 ระยะตรงเนี้ยจะมีระยะประมาณ 40 เหรียญนะฮะ ไม่ว่าทางใดทางหนึ่งครับ หมายความว่าถ้าขึ้น อาจจะบวก 40 เหรียญเป็น 1,870 นะ อย่างเงี้ย ถ้าลง อาจจะลงอีก 40 เหรียญเป็น 1,750 นะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะสองอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นคือต้องดูกัน breakout อีกทีว่าจะเบรกทางใดทางหนึ่งนะฮะ แต่ว่า 2 วันนี้ก็จะเป็นวันที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ <coughs> ทีนี้ time frame 4 ชั่วโมงครับ เราจะเริ่มเห็นลักษณะของการที่ ราคาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นลักษณะของการวิ่งในกรอบนะฮะวิทยากรลองตีภาพใหญ่ๆให้นักลงทุนเห็นเนี่ยเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยวิ่งในกรอบนะ แค่ในกรอบนี้เองเนี่ยวิ่งในกรอบไม่ไปไหนเลยนะฮะ ก็คือบริเวณโซน 1,830 ถึงบริเวณโซน 1790 นะ แล้ววิ่งในกรอบบริเวณตรงนี้ วิ่งมาตั้งแต่ช่วงของวันที่ 5 มิถุนายนนะฮะ ปัจจุบันนี้วันที่ 5 สิงหาคม 2 เดือนแล้วนะฮะ 2 เดือนเต็มๆเนี่ยที่ราคาวิ่งในกรอบตรงนี้มานะฮะ เพราะนั้นคือในกรอบตรงนี้เลยมีนัยสำคัญพอสมควร ซึ่งคาดการณ์ว่าเร็วๆนี้น่าจะเริ่มมีการเลือกทางแล้ว แต่ในเชิงเทคนิคก็บอกว่าในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยจะปกคลุมด้วย2อย่างในปัจจุบันนะฮะ1ก็คือว่าเส้น downtrend line ที่ทำไว้2ก็คือลักษณะการยกตัวใน uptrend line ที่ทำไว้เช่นเดียวกันนะฮะ เพราะฉะนั้นการย่อตัวนี้ สำคัญมากนะว่าบริเวณโซน 1,800 ถึง 1,790 เนี่ยหลุดหรือเปล่า หรือบริเวณโซน 1,830 ถึง 35 ทะลุไหมนะฮะ ถ้ามีการ breakout อาจจะเห็นการเลือกทางที่ชัดเจนมากขึ้นฮะ เพราะนั้นนักทุนที่เป็นนักทุนเชิงระยะกลางนะฮะ อาจจำเป็นที่จะต้องรอนะฮะ รอให้เลือกก่อนแล้วค่อย follow นะฮะ โดยระยะการเบรกเนี่ยจะมีระยะประมาณ 40-50 เหรียญเลยทีเดียวนะฮะ เพราะนั้นก็วิทยากรคิดว่าน่าสนใจนะที่จะ follow เบรกรอบนี้นะฮะ ขณะที่ในเชิงเทคนิคระยะสั้นครับ ต้องเรียนเลยว่าการที่ราคามีการวิ่งขึ้นไปเมื่อวานเนี่ย แล้วทุบลงมาทันทีนะฮะ บริเวณตรงนี้ถือว่ามีนัยสำคัญชุดหนึ่งฮะ มีนัยสำคัญชุดที่1เลยนะฮะ เพราะนั้นคือ บริเวณตรงนี้บ่งบอกว่าแรงขายนะฮะด้านบนเนี่ยเยอะมากๆนะฮะ เยอะมากๆ เพราะนั้น ในเชิงเทคนิคเราพบว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสวิงขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ โดยทั่วไปเนี่ยรอบที่ขึ้นถัดไปเนี่ย หรืออาจจะเป็นแค่ rebound นะฮะ อาจจะเป็นแค่ technical rebound เฉยๆนะฮะ technical rebound ก็คือทุบจน oversold เขาก็เลยต้อง rebound บ้างนะฮะ อาจจะเป็นแค่ technical rebound เฉยๆ แต่ว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ย ราคาอยู่ในระดับที่ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะ เหมือนกับกำลังอยู่บนริมหน้าผา เพราะว่าบริเวณตรงนี้นะฮะ ถ้าหลุดนี่อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าต้องเรียนอย่างหนึ่งว่าบริเวณตรงนี้มีแนวรับเยอะ หรือเราเรียกว่ามี demand เยอะนั่นเองนะฮะ เพราะว่าเคยเป็นฐานมาก่อน ยกตัวอย่างเช่นบริเวณโซน 1,800 โทษทีนะฮะ 1,800 ทั่วไปคือ 1,810 ถึง 1,807 ที่เราเคยคุยกันไว้ เพราะว่าเป็นกรอบ sideway มาเนิ่นนานนะฮะ แล้วก็ 1,805 ถึง 1,800 เนี่ย จะเป็นจุดโซนฐานแนวรับชุดที่1นะฮะ เรียกว่าชุด A แล้วนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ไปเนี่ย ก็ยังมีฐานแนวรับข้างล่างอีกชุดหนึ่งนะฮะ ที่ซ้อนอยู่นะฮะ ก็คือเป็นบริเวณโซน 1,795 ถึงบริเวณโซน 1,790 เพราะนั้นการหลุดเนี่ยต้องหลุดถึง 2 ชุดนะฮะถึงจะเรียกว่าหลุดไปเลย แต่ขณะที่บริเวณโซนต้านด้านบนเนี่ยค่อนข้างชัดมากและชันมากนะฮะก็คือบริเวณ 1,833 เนี่ย ถ้าทะลุนี่น่าจะไปเลยนะฮะวิทยากรเลยประเมินว่าวันนี้เนี่ยราคามีโอกาสสูงนะฮะที่ จะยังคงวิ่งในกรอบ sideway อยู่นะฮะ โดยคำแนะนำการลงทุนวันนี้คือว่า ติดตามบริเวณชุด A นะฮะแนวรับชุด A 2 ชุดเนี่ย ว่าหลุดไหม ถ้าไม่หลุดนะฮะ อาจจะเข้าซื้อสะสมนะฮะ โดยทำ stop loss หากหลุดจุด B อย่างเงี้ยนะฮะ ทำ stop loss หากหลุดจุด B โดยที่เทคนิคการเทรดก็คือว่าในเมื่อว่าเราจับกรอบการวิ่งได้ละแล้วปัจจุบันเนี่ยราคามีการทิ้งหนัก ซึ่งแน่นอนว่าทิ้งอาจจะทิ้งได้ไม่มากแล้วแล้วน่าจะ rebound ก่อนอย่างเงี้ยนะฮะเพราะนั้นเราเลยเล่นรูปแบบว่าเอ้ยถ้าเกิดราคาจะ rebound อย่างเช่นลงมาแล้ว rebound เนี่ยอาจจะ rebound ไปได้ถึงครึ่งทางทีเดียวนะเพราะนั้นในเชิงเทคนิคเนี่ยแนวต้านรอบ rebound จะอยู่บริเวณโซน 1,817 ถึง 1,820 และไม่ควรเกิน 1,825 อย่างเงี้ยนะฮะ เพราะนั้นจุดบริเวณ 2 จุดเนี่ยก็เลยจะเป็นจุดลักษณะของการวาง take profit ไว้ 2 โซนนะฮะ โซนที่ 1 และโซนที่ 2 เพราะนั้นคำแนะนำการลงทุนวันนี้ฮะวิทยากรแนะนำให้นักลงทุนติดตามบริเวณโซนแนวรับครับ บริเวณจุด A ฮะ ถ้าย่อมาไม่หลุดแนะนำให้เข้าซื้อสะสมก่อนนะฮะ และไปตั้ง stop loss ไว้บริเวณโซนจุด B ฮะที่เป็นฐานแนวรับนะฮะ โดยมีเป้า take profit 2 จุดครับ จุดที่ 1 และจุดที่ 2 ซึ่งแน่นอนว่าถ้ารอบนี้ rebound มาไม่ผ่าน บริเวณโซนด้านบนจะเริ่มเป็นจุดที่ดีในการ sell ละ เพราะว่าภาพรวมเนี่ยเริ่มเหมาะกับกลยุทธ์ลักษณะของการ swing trade นะฮะ swing trade โดยมีกรอบการเทรดบริเวณโซนดังกล่าวนะฮะ อันนี้เป็นภาพรวม Gold Spot นะฮะ แต่วิทยากรคาดว่าการเทรดลักษณะนี้ดูเหมือนจะเริ่มเข้าใกล้ช่วงปลายละ เพราะนั้นอย่าลืมครับว่าในการ trading ลักษณะกรอบซึ่งรอเบรกเนี่ยนักลงทุนจำเป็นเนี่ยต้องวาง stop loss เอาไว้ทุกครั้งนะฮะ ทีนี้ นักลงทุนที่เป็นเชิงระยะกลางเนี่ย คำแนะนำก็คือว่าท่านไม่ควรเข้ามาเทรดในช่วงนี้ละ แบ่งเป็น 2 แบบนะฮะ ที่วิทยากรแนะนำกรอบการเทรดเมื่อกี้ไปเป็นนักลงทุนที่ trading ระยะสั้นนะฮะ ก็จะเหมาะกับการเทรดในกรอบในช่วงของเมื่อกี้นะฮะ แต่นี้นักลงทุนระยะกลางเนี่ย การที่เราจะมาเทรดในกรอบแบบสั้นๆเนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยได้เปรียบละ หรือคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยนะฮะ หรือคนที่ชอบความเสี่ยงน้อยเนี่ย วันนี้ไม่ใช่วันที่ควรจะเข้าละ แต่เป็นวันที่ท่านควรจะมองอยู่ 2 จุดนะฮะ จุดที่ 1 ก็คือมองการ breakout ลักษณะของ double bottom นี้นะฮะ ชุดนี้นะฮะ ถ้าเบรกทะลุบริเวณโซน 1,833 เนี่ย อาจจะไปได้ไกล เพราะนั้นอาจจะรอ follow นะฮะ เมื่อราคาเลือกทางนะฮะ อาจจะรอ follow buy เมื่อราคาเลือกทาง หรือ <coughs> follow sell นะฮะ เมื่อราคาหลุดบริเวณโซน 1790 อย่างเงี้ย อาจจะรอ 2 จุดนี้นะฮะเพื่อให้ราคาเลือกก่อนแล้วค่อยไป follow อีกทีหนึ่งนะฮะ ทีนี้เป็นก็เหมาะกับนักทุนระยะกลางเพราะนั้นลองไปดูว่าท่านชอบแบบไหนนะฮะ ชื่นชอบความเสี่ยงหรือชอบความชัดเจนเนี่ยก็ลองไปวางแผนกันอีกทีหนึ่งทีนี้ โดยภาพรวมเนี่ยปัจจุบันนี้เราเริ่มเห็นเงินบาทมีการปรับตัวขึ้นนะฮะและแน่นอนว่าปัจจุบันนี้กำลังเข้าสู่ช่วงในการขึ้นต่อ แนวต้านของเงินบาทเนี่ยในเชิงระยะสั้นเนี่ยจะอยู่2จุดครับ จุดที่1คือบริเวณโซน 30.3 ฮะ 33.3 ฮะ ไว้ก่อนคาดว่าน่าจะได้เห็นละ2จุดนะฮะจุดที่ A และจุดที่ B นะฮะ ท่านไปลองดูก่อนนะฮะท่านใดที่คิดว่าจะขายเงินบาทอาจจะต้องรอก่อนนะฮะเพราะว่าเงินบาทเนี่ยดูมีโอกาสวิ่งขึ้นไปหา2จุดครับ1ก็คือ 33.30 นะฮะ อันที่2ก็คือ 33.5 เหตุผลเพราะว่าที่เงินบาทมีโอกาสไปต่อเพราะ1นะฮะ ปัจจัยภายในนะฮะ เพราะนั่นคือยอดติดเชื้อเนี่ยยังคงสูงกว่า 20,000 รายนะฮะ ยังคงมากกว่า 20,000 รายเพราะนั้นภาพรวมเงินบาทมีโอกาสอ่อนต่อนะฮะอันที่2ก็คือเรื่องของ US ดอลลาร์นะฮะที่มีการปรับตัวขึ้นนะฮะทำให้ภาพรวมบาทส่งสัญญาณอ่อนนะฮะเพราะนั้นสัญญาณนี้ยังคงเป็นสัญญาณที่ดีอยู่เพราะนั้นโอกาสที่จะเห็น2จุดยังมีฮะเพราะนั้นคนที่ trading ทองแท่งช่วงนี้ถ้าใครจะเล่นขาลง วิทยากรคิดว่าไม่เหมาะเลยนะฮะ แต่ขณะเดียวกันมาดูกราฟราคาทองไทยฮะ เมื่อวานนี้มีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณโซนแนวต้านสำคัญที่ 28,650 นะฮะก่อนชะลอลงมานะฮะโดยภาพรวมแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการวิ่งขึ้น test บริเวณโซน 28,650 ถึง 28,550 เนี่ยสองโซนเนี้ยดูจะมีนัยสำคัญเป็นพิเศษนะฮะตรงนี้ เพราะนั้นบริเวณตรงนี้ถือเป็นแนวต้านสำคัญขณะที่ระยะสั้นเริ่มส่งสัญญาณอาจจะมีย่อบ้างนะฮะแต่จังหวะย่อดูเหมือนจะเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อสะสมมากกว่านะฮะโดยติดตามบริเวณโซนแนวรับครับบริเวณโซน 28,150 ถึง 28,000 ถ้วนฮะถ้าราคาย่อมาไม่หลุดโซนดังกล่าวไว้ก่อนคิดว่ายังเป็นโอกาสที่ดีในการที่เราจะซื้อเล่นสั้นนะฮะเหมาะสำหรับนักทุนระยะสั้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดนักทุนระยะกลางครับเมื่อก่อนแนะนำว่าท่านควรจะรอราคาลงมามากกว่านี้ก่อนอย่างเช่นอาจจะรอบริเวณโซน 27,800 หรือ 27,600 แล้วก็ค่อยกลับไปซื้ออีกครั้งหนึ่งนะฮะบริเวณตรงนี้ถือว่ายังสูงเกินไปนิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเล่นสั้นวันนี้ครับแนะนำรอย่อซื้อนะฮะบริเวณโซน150กับ 28,000 ถ้วนนะฮะโดยมีเป้าหมายทำกำไรใกล้ๆบริเวณโซน 28,550 ถึง 650 นั่นเองนะฮะภาพรวมยังอยู่ในหน้าซื้ออยู่นะครับสำหรับทองแท่งเพราะว่าเงินบาทส่งสัญญาณเชิงบวกนะฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมๆในส่วนของการลงทุนฮะท่านลองดูว่าในภาวะที่เป็นสวิงแบบนี้เราชอบไหม เพราะว่ามีระยะบวกลบประมาณ 20 ถึง 15 เหรียญโดยประมาณนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไม่ชอบความเสี่ยงแนะนำว่าอาจจะรอ breakout ก่อนแล้วก็ค่อย action อีกทีหนึ่งฮะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของการลงทุนในวันนี้ครับหวังเป็นยิ่งว่าท่านจะเอาแผนพวกนี้ไปใช้ในการเทรดครับแล้วก็ติดตามการลงทุนพร้อมวาง stop loss อย่างใกล้ชิดนะฮะระหวังว่าท่านจะโชคดีและมีกำไรทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ